รางน้ำฝนมันน่าจะตันนะครับ เห็นไหมครับ น้ำมันเลยเอ่อเลยท่วมขึ้นไปตรงรางน้ำแล้วมันก็ไหลหยดลงมา ลงมาข้างล่างนะครับ นะ ถ้าปล่อยไว้หน่อยมันจะไหลเข้าไปในโรงรถนะครับ เปียกโรงรถหมดเลย เดี๋ยววันไหนฝนไม่ตกนะครับ จะขึ้นไปลอกท่อมันหน่อยครับ ไอ้ท่อตรงนี้มันน่าจะตันนะครับ นะฮะ ท่อตรงนี้มันน่าจะตัน มันน่าจะตันตรงนี้ครับ น้ำมันเลยไม่ไหลครับ มันเลยล้น ล้นรางน้ำเห็นไหมครับ แล้วมันก็เลย ไหลออกมา เออ ออกมาตรงรางน้ำ ไหลลงมาข้างล่างครับ เดี๋ยวมันคงจะเข้าไปในโรงรถแน่ๆนะครับ ถ้าปล่อยเขาไว้นานๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันไหนที่ฝนมันหยุดนะครับ ไม่มีฝนเราจะขึ้นไปลอกท่อ ลอกท่อนี้กันนะครับนะฮะ ลอกท่อน้ำฝนพวกนี้มันอาจจะมีอะไรตันอยู่ในท่อมันก็เลยล้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูรางน้ำ กันนะครับ นะฮะคิดว่ามันตันนะครับ รางน้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแต่ว่าเราจะไปลอกข้างบนก่อนนิดนึงนะครับสองข้างนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะลอกตรงรางน้ำนี้ลงมานะครับ ว่ามันตันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก่อนที่จะลอกต้องถอด มันถอดชิ้นส่วนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดชิ้นส่วนออกมาดูว่ามันตันหรือเปล่านะครับ จะไม่ต้องไปลอกข้างบนลากลงมานะครับ เดี๋ยวเราถอดชิ้นส่วนมันออกมาได้มันเป็นเป็นส่วนๆนะครับ แยกนี่ตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งเห็นไหมครับ ลงมานี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะแยกมันออกมา แกะมันออกแล้วก็ไป clean up มันดูนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับ ตรงนี้ตรงท่อตรงนี้ครับ มันจะตันหรือเปล่าโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปได้ให้ดูอุปกรณ์ก่อนที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีถังนะครับ เอาไปใส่เศษหินเศษ ใบไม้เศษอะไรที่มันค้างอยู่บนรางน้ำฝนนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับเรียกอะไรไม่รู้เกียงมั้งครับเออไม่ใช่เนี่ยสำหรับไว้ตักนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับไว้ลอก ลอกหลังคาเห็นไหมครับนี่ฮะ รางน้ำไว้ลอกรางน้ำตักรางน้ำนะครับ เนี่ย โอเค แล้วก็ตัวนี้ไว้สำหรับเวลาเราถอดรางน้ำออกมาถอดท่อนะครับ ท่อรางน้ำนะครับ แล้วเราจะเอาตรงนี้ สอดลงไปนะครับ ลงไปในท่อมันแล้วก็ลอกไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะทำยังไงครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นแล้วครับเนี่ยครับมันตัน นี่ ตัวระบายมันอยู่ตรงนี้ ช่องระบายมันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขี้ตะไคร่ตันอุดรูเลยครับ ถึงว่าน้ำมันเลยเอ่อขึ้นมานี้แล้วมันก็เลยไหลลงไปข้างล่างนู่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ clean up ตรงนี้ก่อนนะครับ ดูว่ามัน จะทำอะไรได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว clean up ตรงนี้ แล้วก็ไปลอกท่อนะครับ ลอกท่อพวกนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ clean up ตรงนี้ก่อนครับ อันดับแรก มันตันแน่ๆนะครับ ตรงนี้ อืม แน่นอนนะครับ นะครับ มีเศษดิน เศษ ดินมันก็มากับลมมันแหละครับ ลมมันก็จะพัดมา แล้วมันก็จะปลิวขึ้นมาในกองกันอยู่บนนี้ครับ เราต้อง clean up ตรงนี้ซะก่อน เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ จะมีรูอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย มีรูเห็นไหมครับ อืม เห็นรูไหมครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นรูเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะมีรูลงไปสำหรับน้ำเห็นไหมครับ อ่า เนี่ย ตัว ตัวกันมันตรงนี้นะครับ มันแตกมันหัก เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราต้องไปซื้ออันใหม่มาใส่นะครับ เนี่ยแสดงว่าท่อมันคงตันแหละครับ น้ำมันเลยไม่ไหลลงไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีทำ clean up ตรงนี้ก่อนครับ เอาดินเอา เศษขี้ผงอะไรตรงนี้ออกซะก่อนครับ โอเค ก็ดูสะอาดขึ้นมาหน่อยนะครับนะครับ ก็คลีนออกไปแล้วมั่งแล้วนะครับสองข้างเลยครับ รูก็เห็นชัดเดี๋ยวเราจะไป clean up ตรงท่อนะครับ ตรงรางน้ำอ่างรางน้ำมันนะครับ คือท่อตรงนี้นะครับคือสีขาวๆนี่ครับนะพวกท่อตรงเนี้ยลงไปถึงข้างล่างนี่เลยนะครับมันแยกส่วนได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถอดออกเอานะครับแล้วเอาไป clean up เอาไปล้างทำความสะอาดดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราต้องถอดน็อตออกก่อนนะครับ มันมีน็อตยึดอยู่นะครับ ถอดตรงนี้ออก นะครับ ถอดน็อตตรงนี้แล้วเอาตรงนี้ออก นะครับ แล้วก็ถอดน็อตตรงนี้เอาถอดท่อนล่างนี้ออก แล้วเราก็จะ clean up ได้เลยครับ โอเคนะครับมาดูกันนะครับใช้น็อตตัวไหน โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับน่าจะเป็นน็อตตัวนี้นะครับสองตัวนี้แหละครับตัวไหนตัวหนึ่งเดี๋ยวเราเอาสองตัวนี้ขึ้นไปเทียบ ขึ้นไปเทียบดูเลยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันต้องเอาสองตัวนี้ขึ้นไปลองดูครับ โอเคครับเดี๋ยวเราถอดตัวข้างล่างก่อนดีกว่าครับนะฮะ มันจะได้ง่ายๆนะครับแล้วค่อยไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะครับเดี๋ยวเราถอดตัวข้างล่างนี้ก่อนดีกว่าครับจะได้ง่ายๆครับ โอเคครับนี่ก็เอาตัวที่มันติดอยู่กับ รูข้างบนเลยลงมาครับดูแล้วมันไม่มีอะไรค้าง ไม่มีอะไรคาอยู่ในรูนะครับ น่าจะโอเคครับก็ไม่น่าจะต้องต้องทำการลอกท่อนะครับ มันอาจจะเป็นแค่ตันตรงรูที่น้ำมันไหลลงมาแค่นั้นแหละครับ นะฮะนี่แสดงว่าทุกอย่างก็โอเคเคลียร์นะครับ โล่งนะมันแค่เป็นที่รูเท่านั้นแหละครับที่มันมีเศษดินเศษหญ้าเศษ ใบไม้อะไรไปอุดตันตรงรูน้ำมันก็เลยไม่ไหลนะครับถอดท่อตรงนี้ออกมาแล้วโอเคนะครับ ไม่มีปัญหาครับไม่มีอะไรตัน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลอกท่อนะครับเอากลับใส่คืนเข้าไปก็โอเคครับแต่ว่าต้องไปซื้อตัว cover ตัวครอบรูมาใส่ใหม่นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาตันมาอุดตันอยู่ตรงท่อนั้นอีกตรงปากรูนั่นนะครับโอเคครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เดี๋ยวใส่คืนเข้าไปก็คงโอเคครับ นะฮะ นี่ครับได้ตัวครอบรูตรงรางน้ำฝนอันใหม่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปเปลี่ยนใส่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนเราไปเปลี่ยน เดี๋ยวต้องเอากระได ขึ้นไปพาดใหม่แล้วขึ้นไปบนหลังคาอีกทีครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปทำเปลี่ยน ไอ้ตัวกรองน้ำบนหลังคากันใหม่ครับ เปิดกระลาดก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปเปลี่ยนข้างบนกัน ฮะเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนข้างบนหลังคา ข้างบนนู้นครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราต้องเอาอันนี้ออกก่อนอันเก่า เอาอันเก่าออกก่อน มันแตกมันหักแล้วครับ เราจะเปลี่ยนอันใหม่อันนี้ครับ เอานี้ลงไปใส่แทนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเอานี้ออกก่อน remove นี้ this one ก่อน remove ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่คืออันเก่า นี่อันเก่าครับ ต้องเบรกมันเลยครับ ไหนๆมันก็หักแล้ว ก็เลยเอาทำลายเลย เดี๋ยวอันใหม่ใส่ลงไปครับเนี่ย นี่คืออันใหม่ ใส่ลงไปครับตรงรูเนี่ย เห็นไหมครับในรูเนี่ย ใส่ลงไปเลยครับ พอดีเลย โอเค ลงแล้วครับ แน่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค นี่ครับ ได้แล้วครับ อ่าดูใกล้ๆดูใกล้ดูใกล้ นี่ครับใส่แล้ว ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ทีนี้ก็รอดูตอนฝนตกนะครับว่า มันจะรั่วลงมาอีกหรือเปล่าก็คลีนอัพไปเยอะแล้วนะครับ ข้างๆนี้ก็ไม่มี เศษดินเศษอะไรแล้วนะครับ นะครับ ทำความสะอาดไปแล้ว โอเคครับทีนี้เราก็มาดูกันตอนฝนตก ว่ามันจะรั่วอีกหรือเปล่า นะครับ นี่ครับก็โอเคนะครับทุกอย่าง เห็นไหมครับทำแล้วที่ว่าน้ำมันล้นจาก รางน้ำฝนเห็นไหมครับ ก็ไม่มีน้ำหยดออกมาแล้วครับ เพราะว่าคลีนอัพตรงรูมันนะครับเพราะมันมีเศษตะไคร่เศษ ใบไม้ไปอุดตันตรงรูมันนะครับตอนนี้โอเคแล้วครับวันนี้ก็ฝนตกด้วยครับเออได้ออกมาเช็คมีโอกาสมาเช็คครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่มีน้ำไหลลงมาแล้วครับ ก็มีอยู่นิดหน่อยตรงนี้ครับเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรมันอาจจะ รอยต่อมันรั่วมั้งครับน้ำมันยังหยดอยู่นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ นี่เห็นไหมครับตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมครับมันยังมีน้ำหยดลงมาสงสัยจะเป็นที่รอยต่อนะครับตรงนี้รอยต่อตรงนี้น่าจะเป็นรอยต่อตรงนี้ครับมันรั่ว เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดนะครับแล้วขึ้นไป เช็ดให้มันแห้งหรือว่าวันไหนที่แดดออกขึ้นไปไปไปอุด นะฮะมันจะได้ไม่หยดลงมาแบบนี้อีกเห็นไหมครับน้ำมันหยดลงมานะครับ แต่ว่าที่รู้ๆตอนนี้ก็ ตรงที่ที่ท่อรูมันตันก็คลีนอัพเรียบร้อยก็น้ำไม่เอ่อที่รางน้ำฝนหยดลงมาที่พื้นเข้าไปในกระลาดอีกแล้วนะครับ ก็โอเคครับนี่ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับเฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ดูกันมาตลอดนะครับ โชคดีครับปลอดภัยจากโควิดคลิปนี้ลากันไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ